เอาใจคนที่ชอบบราวนี่นะครับวันนี้เราจะทำบราวนี่ในรูปแบบคุกกี้นะครับชิ้นเล็กๆเสิร์ฟมาในรูปแบบของแซนด์วิชตัวไส้เนี่ยจะมีครีมชีสและก็มีไส้สตรอเบอรี่ครับเรียกว่าถูกใจหอมหวานในเดือนแห่งความรักอย่างแน่นอนครับเริ่มต้นนะครับเราจะใช้เป็น dark chocolate compound นะครับเดี๋ยวเราจะนำไปละลายนะครับซึ่งสูตรนี้พลทดแทนเนยครึ่งหนึ่งด้วย shortening น้ำมันรำข้าวกระปุกนี้เลยครับการที่เราทดแทนเนยด้วย shortening น้ำมันรำข้าวนะครับจะช่วยทำให้ขนมหวานของเราเนี่ยครับดีต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขาเป็นส่วนประกอบที่ดีต่อสุขภาพนะครับเพราะว่าไม่มีคอเลสเตอรอลปลอดภัยจากกรดไขมันทรานส์นะครับแล้วก็มีไขมันอิ่มตัวที่น้อยกว่าเนยและ shortening ทั่วไปที่สำคัญวิตามินสารอาหารที่มีอยู่ใน shortening น้ำมันรำข้าวนะครับเหมือนกับน้ำมันรำข้าวทุกประการครับเราจะใช้อยู่ที่สามสิบกรัมนะครับและเนยสามสิบกรัมเท่ากันครับเวลาละลายในไมโครเวฟนะครับอย่าใช้ความร้อนสูงนะครับใช้ความร้อนต่ำๆและครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบวินาทีนำออกมานะครับคนเล็กน้อยยังไม่ละลายดีทำซ้ำแบบนั้นนะครับจนทุกอย่างเนี่ยละลายและเข้ากันดีครับคนจนส่วนผสมมีลักษณะที่เนียนนะครับแบบนี้ใช้ได้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมีไข่ไก่นะครับใส่น้ำตาลทรายแดงกลิ่นวานิลาตีให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับร่อนแป้งผงโกโก้เราจะใช้เป็นผงโกโก้ธรรมชาตินะครับผงฟูเกลือร่อนตามลงไปครับ ใช้พายยางนะครับผสมส่วนประกอบให้เข้ากันครับส่วนผสมเขาจะหนืดเล็กน้อยนะครับสูตรนี้เราจะใช้ที่ตักคุกกี้เบอร์ห้าสิบนะครับเวลาเพื่อนๆซื้อเนี่ยสามารถสังเกตได้ครับเขาจะมีเบอร์อยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้เตาอบของเราหนึ่งร้อยแปดสิบองศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับตัวบราวนี่ dough ของพลเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ตัวแล้วถ้าเผื่อของเพื่อนๆค่อนข้างเหลวนะครับแนะนำว่าแช่ตู้เย็นก่อนสักประมาณ สามถึงห้า นาทีจะทำให้ทำงานได้ง่ายนะครับถาดอบนะครับเราสามารถรองด้วยกระดาษไขหรือวันนี้ครับพลใช้ shortening น้ำมันรำข้าวนะครับทาบางๆนะครับให้ทั่วถาดครับ นำเข้าอบเป็นเวลาสิบนาทีครับ สูตรนี้เราได้ทั้งหมดสามสิบสองชิ้นนะครับพักให้เย็นลงบนถาดประมาณสักสองนาทีหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราย้ายมาพักบนตะแกรงนะครับเพื่อให้เขาเย็นสนิทอย่าลืมนะครับที่สกู๊ปคุกกี้ของพลพลใช้เบอร์ห้าสิบเวลาที่เราบอกว่าเบอร์ห้าสิบหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเผื่อเราใช้สกู๊ปคุกกี้ตัวนี้นะครับตักส่วนประกอบที่มีทั้งหมดหนึ่งควอตด้วยกันนะครับเราจะได้ออกมาทั้งหมดห้าสิบชิ้นนั่นหมายความว่าถ้าเบอร์สกู๊ปของเราเนี่ยครับเบอร์ยิ่งเยอะเช่นหมายเลขร้อยนะครับก็จะยิ่งเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆครับตัวไส้ของเรานะครับจะมีสองส่วนด้วยกันจะมีส่วนที่เป็นแยมสตรอเบอรี่นะครับและก็ส่วนที่เป็น white chocolate cream cheese นะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนที่เป็น white chocolate cream cheese กันก่อนนะครับผลเข้าไมโครเวฟนะครับสามรอบรอบละยี่สิบวินะครับแต่ละรอบนะครับเราต้องออกมาคนเล็กน้อยนะครับเมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับครีมชีสนะครับเกลือตีให้นุ่มครับผม นุ่มดีแล้วนะครับใส่ไวท์ช็อกโกแลตลงไปเลยครับอย่าพักไว้นานนะครับเพราะว่าครีมชีสของเราเนี่ยมีความเย็นไวท์ช็อกโกแลตนะครับถ้าเขาโดนความเย็นเนี่ยเขาจะแข็งและเซ็ตตัวใส่ลงไปแล้วรีบตีเลยครับลองดูนะครับนี่ครับเนื้อสัมผัสตัวไวท์ช็อกโกแลตครีมชีสของเรานะครับนุ่มมากทีเดียวครับเพราะว่าเราตีเอาอากาศเข้าไปด้วยนะครับเพื่อการทำงานที่ง่ายนะครับพลจะนำใส่ถุงบีบครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่น่ารับประทานไหมครับก็ออกมาเป็นชิ้นแบนๆแบบนี้นะครับกัดลงไปก็จะได้รสชาติของบราวนี่เข้มข้นก่อนตามมาด้วยครีมชีสในรสชาติของไวท์ช็อกโกแลตนะครับแล้วก็แยมสตรอเบอรี่ถ้าเพื่อนๆทานไม่หมดนะครับสามารถเก็บในตู้เย็นได้แต่แนะนำนะครับว่าให้เก็บในกล่องสูญญากาศเพื่อที่ว่าบราวนี่ของเราจะได้ไม่แห้งนะครับกัดลงไปจะได้ fudgy ทุกคำเลยครับและนี่ก็คือเมนูในเดือนแห่งความรักที่พลนำมาฝากนะครับบราวนี่คุกกี้แซนด์วิชไส้สตรอเบอรี่ครีมชีสครับ